ขอแสดงความยินดีกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหคด้วยนะครับผม
ค่ะ
วันนี้วันที่ 12 กันยายนนะครับก็คือเป็นวันปล่อยเพลงน้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหคเป็นเพลงใหม่ล่าสุดนะครับชื่อผลงานเพลงคือเอิ้นขวัญให้อ้ายนะครับอ๊ะอายสกุณาพรที่ค่ายเพลงเป็นหนึ่งนะครับ
อา ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะสาวสีต้อง
อา ค่ะ ณตอนนี้ ณ เวลา อ่านเวลาได้ไหม?
อ่ะณเวลานี้4โมงกว่า4โมงครึ่งเนาะ
อา 4:30 ค่ะ
ติด 10 ในมาแรงครับในช่อง
โอ้โฮ
YouTube ประเทศไทยนะครับโอ้โห
อา 7 ชั่วโมงติด 10 มาแรง
และยอดวิวเท่าไหร่สาวสี
ยอดวิวนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 75,000 โอ้
ครับ
เลื่อนไวมาก แบบว่าหมุนเร็วมาก 75,911 วิว
ณตอนที่เราอ่านนะครับผม
ค่ะ แล้วก็ยังหมุนอยู่เรื่อย ๆ นะคะ แล้วก็จำนวนการกดถูกใจนะคะ อยู่ที่ 9,875 ครั้งค่ะ
ครับแล้วความคิดเห็นล่ะ
10,000 อัป
ความคิดเห็นเป็นหมื่นเลยแต่ว่าเป็นข้อดีนะครับพี่น้องครับเป็นข้อดีนะ
ใช่ 10,000แล้ว ค่ะ
FC แฟนคลับที่เข้ามานะครับมาฟังเพลงของน้องเนี่ยที่จะช่วยปั่นยอดวิวให้น้องเราก็ต้องขอบอกก่อนว่าปั่นยอดวิวเราก็ต้องดูให้จบวิดีโอและเราก็คอมเมนต์ด้วยแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยกดแชร์ออกไปยิ่ง่ดีนะครับจะทำให้เพลงนี้เขาเรียกว่าถูกดันขึ้นฟีด
ค่ะ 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 ใช่ ใช ใช่ค่ะ ขึ้นฟีด ค่ะ
ถูกดันขึ้นฟีด
แชร์ไปหน้าเพจก็ดีนะคะ ในหน้าแอปฟ้าก็ดีนะคะดีหมดเลย
ครับ
แล้วก็จะช่วยผลักดัน support น้องอ๊ะอายได้ด้วยในช่องทางนี้เนาะ
อือฮึ ครับผม
เรียกได้ว่าส่งกำลังใจ
แต่เราเห็นในบ้านฮักเขาบอกว่าเขาสอนวิธีปั่นยอดวิวเขาบอกว่า
อา อ๋อ
เราอันนี้เราได้อ่านแล้วจำได้นะ
ค่ะ ค่ะ
จำได้คร่าวๆเขาบอกว่าการปั่นยอดวิวเนี่ยที่จะปั่นยอดวิวช่วยน้องเนี่ยก็คือเข้าไปค้นหา ในแอป
อ๋อ
ในช่องเนี่ยเข้าไปค้นหา
YT
ชื่อเพลงนี้เอิ้นขวัญให้อ้ายแล้วก็กดเข้าไปชมพอกดเข้าไปชมแล้วก็คอมเมนต์ด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กดไลค์ด้วยกดแชร์ออกไปด้วยยิ่งดีแล้วพอดูจนจบแล้วนะครับต้องดูให้จบนะครับดูจนจบปุ๊บ
กดไลก์ กดแชร์ด้วย ค่ะ
กดค้นหาใหม่
อ๋อเหมือนกับว่า
เราชอบตรงนี้ เราชอบตรงนี้ที่ทางบ้านฮักได้ออกมาอธิบายที่มีแม่ฮักได้ออกมาอธิบายขั้นตอนให้เราฟังเนาะ
อาๆๆ อือ ๆๆ ๆ คือเหมือนกับว่า ถ้าเราไม่กดปัดทิ้งแล้วค้นหาใหม่เนี่ย
อ่าฮะ
ยอดวิวจะไม่ค่อยวิ่ง ยอดวิวจะนิ่ง
อือฮึเพราะว่าสาวสีก็คือการค้นหาใหม่มันจะได้ยอดค้นหาด้วยไง นึกออกใช่ไหม
อ๋อนึกออก ๆค่ะ
มันจะไม่ได้ใช่แค่ยอดวิวมันจะเป็นการยอดค้นหาว่ามีคนสนใจเพลงนี้เยอะจังมีคนมาค้นหาเพลงนี้เยอะจังอะไรอย่างเงี้ย
อา อามีคนหา แล้วพอเขาพิมพ์เข้าไปยังพิมพ์ไม่ ครบชื่ออย่างเงี้ย
อ่าฮะ
มันก็จะเด้งขึ้นมาให้เป็นชอยซ์
แมน
เลือก
คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นวิดีโอที่ถูกค้นหาเยอะมันก็จะกลายเป็นดันขึ้นฟีดขึ้นไปอีกทีหนึ่งอีกด้วยเนี่ยทำให้เป็นการผลักดัน
อา ค่ะ แล้วอย่าลืมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามในช่อง
ขึ้นไปอีก
YT ค่ายเพลงเป็นหนึ่ง
ค่ายเพลงเป็นหนึ่งครับ
กดติดตามด้วยกดติดตามด้วย
ครับผม
เพิ่มผู้ติดตามให้กับทางค่ายด้วยนะคะ
ครับ เพลงเอิ้นขวัญให้อ้ายนะครับ เพลงนี้ศิลปินนะครับผู้ขับร้องก็คือน้องอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหคนะครับขับร้องคำร้องทำนองโดยอาจารย์บิ๊กภูมิลินทร์อาจารย์นักแต่งเพลงชื่อดังมือทองแห่งยุคนั่นเองสาวสี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรียบเรียงนะครับผมอาจารย์เอ็มนานนท์นะครับ
ค่ะ
ลิขสิทธิ์ค่ายเพลงเป็นหนึ่ง
ค่ะ
เป็นยังไงฟังแล้วเป็นยังไงรู้สึกว่าจังใด
แล้ว อะต้องบอกแฟนคลับก่อนว่าทำไมเราแสดงความยินดี
อธิบายให้ฟังแหน่ อือฮึ
เพราะว่าตอนนี้นะคะติดมาแรงเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นั่นก็คืออันดับที่
10 คร
โอั
บติด 10 ในมาแรงไม่แน่นะครับผมถ้ายอดวิวยังทะยานอย่างนี้ขึ้นต่อเนื่องในวันนี้จะต้องติด
้ ค่ะ
1 มาแรงแน่นอน
ค่ะ
ก็ฝาก FC แฟนคลับนะครับผมแม่ฮักของน้องอาอาย
ค่ะ
แม่ฮักของทางหมอลำเสียงวิหก FC แฟนคลับของหมอลำเสียงวิหกทุกๆคนนะครับแล้วก็ฝากไปถึง
ค่ะ
FC หมอลำทุกๆคนด้วยเนาะ
ค่ะ
ฝากสนับสนุนผลงานของเด็กน้อยคนนี้ด้วยนะครับเด็กน้อยที่มากด้วยความสามารถแล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักมากๆเก่งมากๆความสามารถเยอะเกินวัยจริงๆ
อืม ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยอดวิวไหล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 อย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับเพลงนี้
เอาเล่าให้ฟังสิ อือฮึ ครับ ครับผม
แล้วก็มีทางด้านน้องอาอายนะคะก็มาเคลื่อนไหวค่ะฝากผลงานเพลงเนี่ยทุกคนก็ได้เห็นคลิปไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็มีโพสต์ออกมาสำหรับวันนี้ด้วยนะคะ
อา ครับ
สำหรับน้องอาอายเองต้องบอกเลยว่า น้องมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์น้องสามารถขึ้นเสียงสูงลงเสียงต่ำได้
อือฮึ อืม
แล้วทีนี้น้องเองนะคะก็ เดินตามความฝันแล้วก็ฝึกฝนด้วยตัวเองมาตั้งแต่ ดูใน YT ประกอบเด็กคนอื่นที่อายุเท่านี้จะดู
ครับ
YT เนี่ยเฉพาะ การ์ตูนเนาะคลิปต่างๆแต่ว่าน้องอาอายใช้ตรงนี้เป็นครูมาเรียนร้องเรียนรำจนทางด้านคุณย่าเนาะก็ได้ซื้อลำโพงกับไมค์มาให้แล้วทีนี้ก็ได้ไปเข้าตาถูกอกถูกใจบอสนกพงศกรนะคะผู้บริหารหมอลำเสียงวิหกแล้วก็ได้ไปรับน้องมาเป็นลูกสาวบุญธรรมพร้อมกับผลักดันในวงการหมอลำขึ้นโชว์กับเสียงวิหกแล้วก็มีซิงเกิลมาแล้วถึง3ซิงเกิลด้วยกันกับซิงเกิลนี้นะคะซิงเกิลแรกค่ะเป็นเพลงที่บ่งบอกตัวตนน้องอาอายสกุณพรนั่นก็คือหลานยางามบอค่ะเพลงนี้ก็โอ้โหทั้งโชว์ทั้งไหลองค์รวมออกมาคือว้าวมากในช่วงไปแสดงสดหน้าเวทีนะคะแล้วก็
อืม ครับผม อืม อืม อืม
ตอนปล่อยซิงเกิลมาแฟนคลับ FC ก็เข้าไปชมเยอะแยะมากมายเลยให้กำลังใจเยอะมากค่ะ
ครับ ครับผม และเราก็เห็นนะครับศิลปินในวงการหมอลำนะครับก็ช่วยกันสนับสนุนผลักดันเพลงของน้องอาอายเหมือนกันนะครับล่าสุดเห็นทางบอสโจโยมานินนะครับใช้เฟซบุ๊กส่วนตัวได้แชร์เพลงของน้องอาอายออกมานะครับบอกว่าปังๆนะหลานสาวน้องอาอายนี่นะครับเป็นโพสต์ของบอสโจอันนี้เป็นเฟซใหม่บอสโจนะ
ค่ะ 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 อา ค่ะ
บอสโจได้แชร์ออกมาด้วยเห็นเหมือนมีบอสบอยศิริชัยอีกคนนะ
ก็อาจจะมี ใช่ค่ะ
อืม
ก็คือในวงการหมอลำเป็นความฮักแพง
ครับ
เหมือนพี่ฮักน้องน้องฮักพี่แล้วก็พ่อลูกนะคะ
นี่นะครับบอสบอยศิริชัยนะครับผู้บริหารวงหมอลำใจเกินร้อยก็ได้แชร์ออกมาเหมือนกันบอกว่าเกินวัยมากคนเก่ง
ค่ะ ค่ะ
เกินวัยก็คือแบบว่าเก่งเกินวัยจริงๆบอสบอยแชร์ออกมา
เก่งเกินค่ะ อา
อืม
แล้วก็เชื่อว่าอีกหลายท่านแน่นอนที่จะแชร์ออกมานะคะสำหรับเพลงน้องอาอายสกุณพรนะคะเอิ้นขวัญให้อายแล้วก็เพลงก่อนหน้านี้ก็กลายเป็นไวรัลนะคะสำหรับของเพลงน้องอาอายนะคะก็ทำให้ค่ายเพลงเป็นหนึ่งนะคะมีเป็นที่รู้จักเพราะว่าได้ติดแฮชแท็กหนึ่งมาแรงในช่อง YT ค่ะนั่นก็คือ
ครับ อา ครับ ครับ อืม
เพลง อะไรนะใจสอบบนเกาะนาคีบอโจ้ก็พาสาวสีชะงัก
ครับผม อา
เพราะว่าลุ้นยอดวิวไงเนี่ย
ครับ
มันหมุนน่ะมันหมุนเนี่ยพอเราจบอย่างนี้เนาะเนี่ยก็จะโชว์ขึ้นใจเสาะบนเกาะนาคีขึ้นอีกนะคะหรืออยากจะฟังสลับเพลงก็ได้
อืม ครับ อา ครับ
นะคะสลับกันไปแล้วก็ไปค้นหาเพลงน้องอายอีกรอบก็ได้
ครับผมและแม่ๆนะครับทางบ้านฮัก AB น่ารักมาก
ช่วยกันแชร์ใช่ไหม
แม่ๆทางบ้านฮัก AB ก็บอกว่า ฝากแม่ๆบ้านฮัก AB เอ็นดูอีหลาน้อยด้วยนะคะขอบคุณพ่อบอยแม่แอนอีกครั้งค่ะนี่น่ารักมากๆเลยช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ ก็
สนับสนุนแล้วก็ผลักดัน
ไหว้ครูปีที่แล้วเนาะไหว้ครูปีที่แล้วน้องอายเองก็ได้เข้าไปกราบนะคะป้าแอนกับลุงบอยด้วยค่ะพ่อนกก็พาไปซึ่ง
ผลงานเพลงอืม ครับ
พ่อนกพงศกรก็เป็นน้องชายอีกคนหนึ่งของบอยศิริชัยที่ได้ร่วมสร้างความสนุกมาตั้งแต่อยู่วงระเบียบวาทศิลป์ก็คือเป็นพี่น้องกันนั่นแหละเนาะ
ครับผม ครับ
ค่ะ ก็เราก็จะได้เห็นโมเมนต์นะคะที่คนในวงการหมอลำนะคะช่วยผลักดันสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์การโปรโมทช่วยซึ่งกันและกันเนี่ยเรียกว่าเป็นความอบอุ่นอีกอย่างหนึ่งค่ะในวงการนี้ค่ะ
ครับ ครับผม
ยังไงนะคะทุกคนอย่าลืมนะคะเข้าไปรับชมเพลงของน้องอาอายนะคะเพลงล่าสุดเลยนะคะเอิ้นขวัญไหอายนะคะที่ค่ายเพลงเป็นหนึ่งพิมพ์ชื่อเพลงเข้าไปเลยนะคะจะได้ยอดการค้นหาด้วยแล้วก็
ครับ อืม
จะผลักดันให้ขึ้นหน้าฟีดด้วยนะคะว่าเป็นอันดับแรกๆอันดับต้นๆ
ครับ อืม
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะคะเพื่อส่งกำลังใจให้น้องอาอายด้วยค่ะ
ครับ ครับผมอะ เราก็ขออวยพรเนาะขออวยพรให้น้องอ๊ะอายนะครับขอให้หนูโด่งดังเนาะ
ลุ้น ค่ะ
ขอให้ดังๆปังๆขอให้เพลงนี้ประสบความสำเร็จนะครับขอให้ยอดวิวทะลุ1ล้านวิวภายในวันนี้เลยแล้วก็ขอให้ติด1ในมาแรงเนาะแล้วก็ขอให้ยอดวิวไหลขึ้นไปเรื่อยๆ10ล้าน20ล้าน100 ล้านไปเลยนะครับอา
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาขอแสดงความยินดีกับน้องอาอายนะคะที่ตอนนี้10มาแรงแล้วแล้วก็
ครับผม อือฮึ
เราก็ยังคงปั่นต่อไปฉะนั้นแล้วคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเอาไปปั่นวิวให้หลานสาวอาอายก่อนค่ะ
อืม ครับผม ครับสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ